ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก นะไม่ว่าจะเป็นการขอใบอนุญาตประกอบธุรกิจแบบตรงหรือเครือข่ายแบบตรงคุณก็ต้องผ่านคณะกรรมการนี้ ไม่ใช่จู่ๆใครก็ได้คนหนึ่งมาตัดสินใจ แต่มันไม่รู้ไง คำถามคือถ้าวันนี้นะครับ ถ้าวันนี้เลขาเกิดไปเซ็นแล้วไม่ได้ผ่านคณะกรรมการไอ้เลขาก็ซวยเลยครับ157ดิครับ เพราะต้องผ่านคณะกรรมการก่อน แล้วคณะกรรมการเขาพิจารณาแล้วการทำธุรกิจของบริษัทดิไอคอน เป็นไปตามที่ขอใบอนุญาตเพราะเป็นการตลาดแบบตรง นะครับและบางคนไอ้นักร้องบางคนแม่งไม่รู้เรื่องอะไรการขอการตลาดแบบตรงเนี่ยขายผ่านตัวแทนไม่ได้ ต้องขายผ่านออนไลน์เท่านั้น นะเมื่อเป็นการตลาดแบบตรงปี45โถเอ้ยไอ้ปี45มันเพิ่งจะเพิ่มเข้ามาว่าให้ขายผ่านระบบออนไลน์ได้ต้องมาขอเพิ่มในระบบออนไลน์เพิ่มเข้าไป แต่จริงๆแล้วนะครับไอ้การตลาดแบบตรงกับขายตรงเนี่ยมันไม่ใช่เพิ่งจะมีมาปีพ.ศ. 2545มันมีมาก่อนหน้านั้นอีก นะครับแล้วก็เห็นได้ชัดเลยนะครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าแอมเวย์เนี่ยคือขายตรงนะครับมิสทีนเอวอนเนี่ยอันนี้คือซิงเกิลหรือการตลาดแบบตรง เขาเปิดมาต้องกี่สิบปีแล้วเขาเปิดมาต้องเท่าไหร่แล้ว แต่ตัวเองบอกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญ นะครับ ไม่ได้รู้จริง แล้วผมบอกเลยการขอใบอนุญาตของบริษัทขายตรงนะครับผมบอกเลยครับไม่ต้องไปจ่ายเงินครับ ใครบอกว่านะครับการขอใบอนุญาตจ่ายเงินได้เนี่ยครับผมบอกเลย เป็นไปไม่ได้ผมกล้าพูด 100% ครับว่าเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ครับที่คุณจะซื้อใบอนุญาตขายคุณจะไปซื้อใบอนุญาตขายตรงเนี่ยนะครับหรือการตลาดแบบตรงจากสคบเลยเนี่ยอันนี้เป็นไปไม่ได้ เหตุผลเพราะอะไรครับเพราะการที่จะให้ใบอนุญาตมันไม่หนึ่งคุณต้องผ่านเจ้าหน้าที่ธุรการก่อนหลังจากที่เจ้าหน้าที่ธุรการตรวจสอบข้อมูลครบแล้วถึงจะผ่านไปนะครับชั้นเรียกว่าอะไรเจ้าหน้าที่ขั้นต่อไป สุดท้ายแล้วต้องไปผ่านอะไรครับต้องไปผ่านคณะกรรมการซึ่งคณะกรรมการอย่างที่ผมบอกว่ามันมีทั้งนะครับประธานสมาพันธ์ขายตรงประธานสมาคมขายตรง แห่งประเทศไทยเนี่ยเขามีอยู่มันต้องไปผ่านอันนี้ ขั้นตอนการขอใบอนุญาตที่ช้าที่สุดก็คือว่าการประชุมของคณะกรรมการชุดนี้เขาประชุมกันเดือนละครั้ง นะครับเพราะฉะนั้นคุณจะบอกว่าจ่ายเงินเป็นไปไม่ได้ แต่หลายๆบริษัทนะครับทำไมเขาถึงมีใบอนุญาตขายตรงได้เปิดมาปุ๊บแล้วมีใบอนุญาตขายตรงได้คุณรู้เปล่าว่าเขาใช้วิธีไหน ง่ายๆเลย คือผมเนี่ยเปิดบริษัทผมเปิดบริษัท แล้วผมรู้ขั้นตอนในการขอผมก็ไป เอาสินค้าตัวหนึ่งนะครับบอกว่าเป็นสินค้าตัวหนึ่งผมเปิดบริษัทเสร็จจดทะเบียนบริษัทเสร็จผมก็เอาสินค้าตัวหนึ่งมาแล้วก็เอาสินค้าตัวนั้นอะ ไปขออนุญาตขายตรง บริษัทผมก็ได้ใบอนุญาตมาแล้วแต่ผมยังไม่ได้ประกอบกิจการเลย ผมยังไม่ประกอบกิจการเลยบริษัทผมชื่อบริษัทกอไก่อ่ะบริษัทผมชื่อบริษัทนักรบไม้กระดกจำกัด ผมทำการไปขอใบอนุญาตมาเรียบร้อยแล้วใช้เวลา6 เดือนปีหนึ่งผมได้ใบอนุญาตมาแล้วผมมีใบอนุญาตขายตรง ตามแผนการตลาดที่ผมขอไว้ สมมติคุณเอง อยากจะเปิดบริษัทขายตรง แต่ขี้เกียจยุ่งยากขี้เกียจรอคุณก็มาซื้อบริษัทผมอะ นึกออกป่ะผมก็ขายหุ้นบริษัทผมให้กับคุณ นะผมชื่อบริษัทผมชื่อบริษัทนักรบไม้กระดกสคบผมก็ชื่อนะสคบก็คือชื่อบริษัทนักรบไม้กระดกนะ สมมติคนนั้นเขามานะเขามาปุ๊บเขาก็มาซื้อบริษัทผม เขาซื้อบริษัทผมปุ๊บ เขาได้ใบสคบไปด้วยไหมก็ได้ไปด้วยเสร็จแล้วเขาก็แค่ไปเปลี่ยนชื่อบริษัทผมจากบริษัทนักรบไม้กระดกเนี่ยเป็นบริษัทที่เขาต้องการ แล้วเขาก็ไปยื่นเปลี่ยนที่สคบนะเปลี่ยนชื่อจากบริษัทนักรบไม้กระดก เป็นชื่อที่เขาต้องการเพราะเขาไปเปลี่ยนชื่อ บริษัทเรียบร้อยแล้ว นี่คือวิธีการซื้อสคบ คือเขาซื้อบริษัทที่มีสคบอยู่แล้ว และมีบริษัทที่มีสคบแล้วอยู่แล้วเนี่ยมีอยู่หลายบริษัท และบางคนเนี่ยนะครับพอขายบริษัทนี้ไปปุ๊บนะครับพอขายบริษัทนี้ไปปุ๊บก็ไปจดทะเบียนบริษัทใหม่ไปหาสินค้าใหม่แล้วก็ไปยื่นขอสคบเอาไว้เพื่อจะเอาไว้ขาย นี่คือวิธีการในการซื้อขายสคบ แต่เขาไม่ได้จ่ายให้กับเจ้าหน้าที่สคบอันนี้ผมยืนยัน 100% ว่าเขาไม่ได้จ่ายให้กับเจ้าหน้าที่สคบแต่เขาขอตามระบบทุกอย่างแต่เขามาซื้อขายบริษัทกันเอง นี่คือวิธีการขายสคบ นะครับถ้าคุณรู้จริงคุณจะรู้ แต่คนไม่รู้จริงก็จะมโน นับได้รับความรู้มากขึ้นสุดยอด ขอบคุณมากครับ <laughs> นะ นี่คือวิธีการของสคบเพราะฉะนั้นวันนี้คุณอย่าไปกล่าวหาว่าเจ้าหน้าที่สคบรับสวยรับเงินขายใบอนุญาตสคบอันเนี้ยผมบอกเลยอย่าไปกล่าวหาเขาอย่าไปโจมตีเขา นะ ไม่ใช่คุณไม่รู้จริงแล้วมาพูดโอ้โหจ่ายกันเป็นล้านสคบบ้าบอสอบใบสคบเขาไม่ได้จ่ายกันเป็นล้านหรอกครับ ไม่ได้จ่ายกันเป็นล้านหรอกครับ เต็มที่ก็ไม่เกิน300,000หมายถึงซื้อบริษัทนะซื้อบริษัทที่มีสคบอยู่แล้ว เต็มที่สูงสุดก็ไม่เกิน300,000อยู่ประมาณนี้แหละแต่เขาไม่ได้จ่ายให้สคบนะเขาจ่ายซื้อบริษัท ซื้อหุ้นบริษัทง่ายๆนะในการจดทะเบียนนะกับสคบ1คุณก็ไปจดทะเบียนบริษัทก่อน นะไปจดทะเบียนบริษัทก่อน ทุนจดทะเบียน1 ล้านบาทก็เสียประมาณ10,000 กว่าบาท ได้แล้วจดทะเบียนบริษัทหลังจากนั้นคุณก็ไปเอาสินค้ามาตัวหนึ่งนะครับเอาสินค้ามาตัวหนึ่งอะไรมาตัวอาจจะยังไม่ต้องสั่งอาจจะเป็นทำเป็นแบรนด์ขึ้นมาไปคุยกับโรงงานขอเอาแบรนด์มาก่อนอะไรมาก่อนนะครับเขาก็อนุญาตมากับมีสินค้ามีแบรนด์กับแบรนด์นี้แบรนด์นี้แม่จัดจำหน่ายแบบนี้แบบนี้แบบนี้ นะครับที่เหลือมาก็คือ นะทำอะไรครับก็มากำหนดราคาสินค้านี้นะครับว่าสินค้านี้ราคาเท่าไหร่มีกี่คะแนนมีกี่ PV นะครับหลังจากนั้นก็เข้าสู่แผนการตลาดจะใช้แผนการตลาดแบบไหน Star Step Uni Level Binary Ternary Matching แล้วแต่ครับ แต่สุดท้ายแล้วคุณต้องอธิบายให้ได้ว่า แผนที่คุณจ่าย กี่เปอร์เซ็นต์ของบาทจ่ายกี่เปอร์เซ็นต์ของ PV นะสูงสุด ที่กฎหมายกำหนดก็คือไม่เกิน 10% ของบาท นะไม่เกิน 40% ของบาท นะ แล้วก็มาดูว่า PV ว่าเท่าไหร่ เพราะบางคนเนี่ยก็เล่นใช้วิธี1 บาทต่อ1 PV เลย บางคนก็ใช้2 บาทต่อ1 PV บางคนก็ใช้3 บาทต่อ1 PV บางคนก็ใช้10 บาทต่อ1 PV เหตุผลเพราะอะไรเวลาไปหาลูกค้าโอ้ยบริษัทเรานะใช้1 บาทต่อ1 PV แต่เชื่อนะครับทุกบริษัทแผนการตลาดสรุปออกมาแล้วทั้งหมดแผนการตลาด จ่ายไม่เกิน 40% ของเงินเพราะมันจ่ายเยอะกว่านี้ไม่ได้ นะมันจ่ายเยอะกว่านี้ก็ไม่ได้ สินค้าต้นทุนของสินค้าที่ขายอยู่ตามท้องตลาดทั้งหมดตอนนี้ที่ขายอยู่ตามท้องตลาดไม่ว่าจะเป็นซิงเกิลเป็น MLM หรือไม่ใช่เนี่ยต้นทุนนะครับจะไม่เกิน 25% สูงสุดไม่เกิน 30% แค่นี้แหละครับ นะเป็นไปไม่ได้หรอกครับแล้วเป็นไปไม่ได้หรอกครับวันนี้คุณรับสินค้ามาราคา50 บาทแล้วคุณจะมาขาย60 บาทไม่มี การคูณราคาสินค้าเขาจะคูณกันอย่างน้อย 3-5 เท่า เช่นต้นทุนสินค้า50 บาทคูณ3 เท่าก็คือ150คูณ5 เท่าก็คือ250 นะ เพราะฉะนั้นไม่มีหรอกครับต้นทุนของสินค้าเฮ้ยต้นทุนของสินค้าราคา50 บาทมาขาย60 บาทได้กำไร10 บาทค่าการตลาดอยู่ไหน นะครับ เราต้องเอาความจริงมาคุยกันสินค้าทุกตัวไม่มีหรอกครับ ง่ายๆนะครับผมบอกเลยครับ กาแฟเนี่ยนะครับ สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับกาแฟน่ะเห็นป่ะ บางทีนะครับกาแฟเหมือนกันอะไรเหมือนกัน ใช้วัตถุดิบคล้ายๆกัน นะครับแต่บางคนขาย35แต่บางคนทำไม25ก็ขายได้ทำไมบางคนขาย45ได้ กาแฟต้นทุนแก้วหนึ่งนะครับ25 บาทผมบอกเลยครับกาแฟจริงๆอะครับต้นทุนแก้วหนึ่งเนี่ยรวมน้ำแข็งรวมแก้วรวมอะไรแล้วนะครับเชื่อเปล่าว่าน้ำแข็งกาแฟนมอะไรพวกนี้ยังไม่แพงเท่าแก้ว แก้วกระหลอดเนี่ยตกประมาณ6 บาท แก้วกระหลอดอะตกประมาณ6 บาท เอาแบบธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะยังไม่มีแบรนด์ยังไม่มีอะไรเนี่ยตกประมาณ6 บาท นะครับส่วนกาแฟไอ้นู่นไอ้นี่ตกแล้วประมาณ10 บาทต้นทุนประมาณ16 บาทขาย25 บาทขายได้ไหม ก็ได้ เห็นป่ะ